สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 20 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 เริ่มจากข่าวสารแรกนะครับ ก็คือตู้ rerun สงครามเลือดพันปีตู้ที่ 10 นะครับ ซึ่งหน้าตู้จะประกอบไปด้วยริเยบาโร่นะครับ แล้วก็นานาโอะแล้วก็แกมมี่นะครับ ส่วนหลังตู้จะเป็นตู้สงครามเลือดพันปีตู้ที่ 5 และตู้ที่ 2 สงครามเลือดพันปีตู้ที่ 5 ก็จะมี ไอเซนนะครับ ปู่ยามาโมโตะ แล้วก็ซุยฟงนะครับ ส่วนตู้ที่ 2 ก็จะเป็นเคนปาจิ อุโนะฮานะ แล้วก็ยาจิรุนั่นเอง ต่อมานะครับ ข่าวที่ 2 ก็คือ PVP ได้มีการปรับเหรียญที่แจกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งทุกคนอยู่แรงสูงก็ยิ่งได้เหรียญมาก แล้วก็เพิ่มของแลกมากขึ้น เช่น อุปกรณ์ 4 ดาว น้ำหอมใหญ่นะครับ นอกจากนี้ทุกคนเกมนะครับได้มีการรีของที่เราแลกไปแล้วประจำเดือนนี้ด้วย ทำให้ทุกคนสามารถแลกของได้อีกรอบหนึ่ง ดังนั้นทุกคนก็มาดูที่เพชรนะครับ ที่ทุกคนแลกไป คือผมอะแลกก่อนที่จะอัดคลิปไปนะ ดังนั้นทุกคนลองมาเช็คดูว่าตัวเองอะได้แลกหรือยัง ถ้าเกิดแลกไปแล้วมันจะสามารถแลกใหม่ได้ หรือของอื่นๆที่ทุกคนแลกไปแล้วในเดือนนี้นะครับ จะสามารถแลกใหม่ได้ทั้งหมด มีระยะเวลาจนถึงสิ้นเดือน แล้วก็มันก็จะรีใหม่ทุกๆสิ้นเดือนเหมือนเดิมนะครับ ข่าวที่ 2 ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับ ข่าวที่ 3 ก็คือเปิดตู้อุปกรณ์ฟรีทั้งหมด 7 รอบนะครับ วันละรอบรวม 7 วัน สเต็ปท้ายคาดว่าจะเป็นการการันตีอุปกรณ์ 5 ดาวทุกคน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอประกาศวันเวลาที่จะมีการเปิดฟรีอีกครั้งหนึ่งในเกม ต่อมานะครับ ข่าวที่ 4 ก็คือจะมีตู้คัดสรรของตู้บันทึกสงครามนะครับ มาโดยการันตี 5 ดาวที่สเต็ป 3 6 และ 10 ซึ่งอันนี้ก็คือใครอยากเปิดหาก็สามารถเปิดได้ แต่ถ้าเกิดถามผมผมแนะนำว่าให้เปิดตั๋วแล้วก็ลุ้นตัวละครออกมาแล้วกัน หรือว่ารอตัวละครพวกเนี้ยเข้าไปหลังตู้ จะดีกว่าการเปิดหา เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วก็ไม่ค่อย limited เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับข่าวสุดท้ายก็คือเกมจะมีการเคาน์ดาวน์นะครับ เข้าสู่ 7 ปีนะครับ เกมจะมีการครบรอบ 7 ปีในเดือนหน้านี้แล้ว โดยจะมีแคมเปญนะครับเคาน์ดาวน์ 7 ปีของเกมโดยการล็อกอิน รับเพชรวันละ 5 เม็ดรวมทั้งหมด 125 เพชรนะครับ เริ่มวันที่ 23 มิถุนายนนี้ ต้องล็อกอินทั้งหมด 25 วันนะครับ คูณ 5 ก็จะกลายเป็น 125 เพชรพอดี แล้วก็มีการแจกเพชร แจกตั๋วลุ้ง แจกตั๋วทองทั้งตัวละครแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ในเกมยังไงก็เดี๋ยวรอประกาศในเกมอีกทีหนึ่ง ข่าวสารในเกมที่อัปเดตประจำวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2565 นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้แล้วก็ทันข่าวสารของเกม Bleach Brave Souls นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Ichiอิจิ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า